ข้อมูลทั้งหมดของอัศวินอัสนีบาตรีอานา โอเวนซาอุส ณ ปัจจุบัน สวัสดีครับ ผมเกตนิเมะเนื้อหาหลังจากนี้มีการสปอย หากใครไม่ต้องการสปอยแนะนำให้เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับ ก่อนอื่นขอชี้แจงเรื่องชื่อกันก่อนนะครับ ชื่อของเธอในเวอร์ชันมังงะลิขสิทธิ์จะใช้ชื่อว่ารีอาน่าและเวอร์ชันอนิเมะจะใช้ชื่อว่ารีฮันน่าใครจะเรียกแบบไหนก็ไม่ผิด แต่ผมขอเรียกเธอว่ารีอาน่าเพื่อความสะดวกกับตัวผมเองนะครับ เอาล่ะมาเข้าเรื่องกันเลย บทบาทของรีอาน่า โอเวนซาอุส เธอปรากฏตัวออกมามีบทบาทครั้งแรกในมังงะตอนที่ 5 หรืออนิเมะตอนที่ 4 โดยเธอปรากฏตัวออกมาในฐานะอันดับหนึ่งของชั้นปี ซึ่งเธอเป็นนักเรียนผู้มีความสามารถรอบด้าน ทั้งด้านการสอบข้อเขียน สอบภาคปฏิบัติ สอบภาคสนาม จนถูกเรียกว่า Miss Perfect เลยทีเดียว บทบาทสำคัญของเธอเริ่มต้นขึ้นในบทภาคสนามบูรณาการ หรือที่อนิเมะใช้คำว่าการลงสนามแบบครอบคลุม ในช่วงที่วิวจะเอาดาบไปซ่อมระหว่างเดย์กับคอเลตและลอสตี้ รีอาน่าได้ปรากฏตัวออกมาเพื่อเชิญชวนวิวเข้าปาร์ตี้ของเธอ โดยปาร์ตี้ในอุดมคติของเธอนั้นประกอบด้วยอิกนอร์ จูเลียต ชิออน วิว และตัวเธอเอง ซึ่งหากไม่รวมวิว สมาชิกที่เหลือก็คือ top 4 ของสถาบันเลยทีเดียว โดยการที่เธอชวนวิวที่มีหน่วยกิตเพียง 5,000 กว่าๆมาเข้าร่วมด้วยนั้น เป็นเพราะในงานเทศกาลมหาเวทวิวได้แสดงความสามารถที่ยอดเยี่ยมออกมา และลีอาน่าก็คิดว่าสิ่งนั้นน่าจะมีประโยชน์ใน dungeon และการที่เธอทำแบบนี้ก็เพื่อทำให้ตัวเองขึ้นไปอยู่บนหอคอยในฐานะนักเรียนเกียรตินิยมอันดับหนึ่งของชั้นปี แม้ตัวลีอาน่าจะได้รับความสนใจจากกลุ่มอำนาจสายฟ้า แต่เธอก็ยังไม่พอใจกับสิ่งเล็กน้อยแค่นั้น เธอต้องการสิ่งที่มากกว่านี้ เพราะปัจจุบันในสถาบันเหลือเพียงของขายไม่ออกและผู้อ่อนด้อยเท่านั้น ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าตระกูลโอเวนซาอุสถูกเรียกว่าตระกูลอายุสั้น ลีอาน่าเลยอยากสร้างผลงานใหญ่เอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ตระกูลล่มสลาย ฉะนั้นการขึ้นหอคอยไปอย่างเดียวมันเลยไม่เพียงพอ หากจำเป็นเธอก็จะไปให้ถึงระดับมาเกียเวนเด้ บทสรุปของเหตุการณ์นั้น แม้จะมีคนที่ไม่พอใจที่ได้อยู่ปาร์ตี้เดียวกับวิว แต่ทั้ง 5 คนก็เต็มใจที่จะรวมปาร์ตี้กัน วันลงภาคสนามจริง คอเลตได้ดึงดันที่จะตามไปด้วย แต่ทางลิอาน่าก็ไม่ได้ว่าอะไร ทั้ง 6 คนได้ลงไปใน dungeon ฝ่าฟันไปจนถึงชั้นที่ 10 ที่เป็นชั้นเป้าหมาย แต่เมื่อไปถึงบอสของชั้นก็ถูกบางสิ่งบางอย่างจัดการไปแล้ว และสิ่งนั้นก็ได้ลอบโจมตีทั้ง 6 คน จนตกลงไปใน dungeon ชั้น 11 ที่มีระดับความยากสูงกว่าชั้นก่อนลิบลับ เป็นเขตแดนของหอคอย ที่มีเพียงนักเวทชั้นสูงเท่านั้นที่จะลงมาได้ลีอาน่าได้ตกลงมาพร้อมกับคอเลตทั้งสองจึงได้ตัดสินใจที่จะเดินทางตามหาสมาชิกคนอื่นๆ และออกจากชั้น 11 ระหว่างทางลีอาน่าก็ได้อธิบายว่าผู้อ่อนด้อยกับของขายไม่ออกที่เธอพูดถึงนั้นหมายถึงอะไร ผู้มีพรสวรรค์อย่างแท้จริงนั้น คือผู้ที่สามารถขึ้นไปบนหอคอยได้โดยไม่ต้องจบการศึกษา ไม่ว่าจะด้วยการดึงตัวหรือการคิดค้นเวทใหม่ได้ และผู้ที่คอยมองแผ่นหลังของพวกเขาเหล่านั้นก็คือ ผู้อ่อนด้อยและของขายไม่ออกที่ยังอยู่ในรั้วสถาบัน แม้ตัวรีอาน่าจะพยายามจนถูกเรียกว่า Miss Perfect แต่เธอก็ยังคอยด้อยค่าตัวเองอยู่เสมอ ซึ่งสาเหตุที่เธอด้อยค่าตัวเองถึงขนาดนี้ ส่วนหนึ่งน่าจะมาจากเหตุการณ์ในนิยาย Grimoire Acta เป็นจากที่เอลฟี่ที่ปกปิดพลังของตัวเอง ถูกแผนร้ายของเอวานเล่นงาน โดยใช้กระจกแห่งเมอร์ซิเดสทำให้พลังที่แท้จริงของเอลฟี่ถูกเปิดเผยออกมาเป็นนกน้ำแข็งยักษ์ จนคนที่อยู่แถวนั้นอึ้งกันเป็นแถว มีเด็กสาวผมทองอยู่คนหนึ่ง ดวงตาของเธอได้สะท้อนความสิ้นหวังออกมา ตัวเธอได้ละทิ้งหัวใจไปแล้ว และคทาลายสายฟ้าก็ได้ร่วงหลุดจากมือเธอ แม้ในคำบรรยายจะไม่ได้บอกชื่อ แต่นั่นก็ทำให้พอเดาได้ว่าเด็กสาวผมทองคนนั้นคือรีอาน่านั่นเอง ที่ตัวเธอได้เห็นเอลฟี่ที่ตอนนั้นอยู่ปีหนึ่งเหมือนกับตัวเธอ ได้แสดงพลังและพรสวรรค์ที่เหนือชั้นออกมาจนขึ้นหอคอยไปเป็นมาเกเวนเด้ที่อายุน้อยที่สุด เป็นปมที่อยู่ในใจเธอมาโดยตลอด เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้มีพรสวรรค์อย่างแท้จริง ตัวเองก็เป็นแค่ผู้อ่อนด้อยเท่านั้น ซึ่งแม้ตัวเธอจะตัดพ้อออกไป คอเลตก็ได้พูดให้กำลังใจ โดยพูดถึงผู้ชายคนหนึ่งชายที่ถูกตีตาว่าเป็นผู้ไร้ความสามารถ ถ้าเพื่อนคนนั้นได้มาเห็นสภาพรีอาน่าในตอนนี้คงได้หัวเราะลั่นแน่ หลังจากนั้นพวกเธอก็ได้เดินทางกันต่อจนมาพบกับพวกไร้หัว และถูกโจมตีจนเกือบเอาชีวิตไม่รอด โชคดีที่กลุ่มของวิวตามมาช่วยได้ทัน ทางพวกไร้หัวก็ได้ล่าถอยไป แต่ก่อนจะจากไป มันก็ได้ใช้เวทเกตเปิดประตูได้อัญเชิญสิ่งนั้นออกมา สิ่งที่ปรากฏตัวออกมาคือ monster ตัวเดียวกับที่โจมตีพวกรีอาน่าในชั้นที่ 10 ชื่อของมันคือ Evil Grand Duke มีหน่วยกิตสูงถึง 270 หน่วย เมื่อเผชิญหน้ากับมันทุกคนจึงตัดสินใจที่จะล่าถอย แต่เมื่อพบกับฝูง Evil Sentinel ที่ได้รับคำสั่งให้หาตัวพวกวิวกำลังทำการค้นหาอยู่จนหนีต่อไปไม่ได้ ในเวลาที่ทุกคนสิ้นหวังนั่นเอง วิวก็ได้พูดว่ามีแต่ต้องสู้เท่านั้น และเสนอให้ไปจัดการกับ Evil Grand Duke เพื่อให้เหล่า monster ที่สูญเสียผู้นำเสียหลัก และการช่วยเหลือจากทางสถาบันจะได้มาง่ายขึ้น ในตอนนั้นเองที่ลีอาน่าได้ยอมรับในตัววิว บอกว่าในเวลาแบบนี้มีแค่ดวงตาของวิวคนเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้สิ้นหวัง จริงๆวิวไม่ควรมาเป็นโล่แต่เป็นผู้นำต่างหาก เธอได้ให้สิทธิ์สั่งการปาร์ตี้กับวิวไป พร้อมเปลี่ยนคำเรียกจากเซอร์ฟอร์ดมาเป็นวิวแทน แต่ถึงแม้จะร่วมแรงร่วมใจกันแค่ไหน ก็ยังเอาชนะ Evil Grand Duke ไม่ได้ สุดท้ายลีอาน่าตั้งใจจะสละตัวเองเพื่อให้คนอื่นหนีไป ยังดีที่วิวในตอนนั้นลุกขึ้นสู้และสามารถปลุกวีสขึ้นมาใช้ได้ จนเอาชนะ Evil Grand Duke ไปได้ในที่สุด ในช่วงเหตุการณ์เทมินาเรีย พวกลีอาน่านักเวทชั้นสูง และเดอะวอล์ฟได้ร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เพื่อปกป้องเมือง แต่สถานการณ์ก็มีแต่จะแย่ลง จนกระทั่งแสงสีขาวได้ปรากฏตัวขึ้น แสงนั้นได้วิ่งไปทั่วเมือง และกำจัด monster ในพริบตา เป็นแสงที่มอบความหวังให้แก่ผู้คน และตัวจริงของแสงนั้นก็คือวิลเซอร์ฟอร์ดนั่นเอง จนเมื่อศัตรูเหลือเพียงเดเวนเด monster สุดแกร่งที่เคยจัดการมาเกเวนเดมาแล้วในอดีต คนที่พอจะต่อกรกับมันได้ในตอนนั้น มีเพียงวิวที่อยู่ในสภาพ Limit Off เท่านั้น ซึ่งทุกคนที่อยู่แถวนั้นแม้จะอยากช่วยแค่ไหน แต่ก็รู้ดีว่ามีแต่จะไปเกะกะเปล่าๆ ทันใดนั้นชิออนก็ได้โผล่มาตะโกนให้กำลังใจวิว ชิออนคงรู้ดีว่าตัวเองทำอะไรไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆ ชิออนก็อยากเป็นกำลังใจให้กับวิว อันนี้แน่นอนว่ามีคนเปิดก็ต้องมีคนตาม หลังจากนั้นคอเลต ลีอาน่า อิกนอร์ และจูเลียตก็ได้ตามมาให้กำลังใจวิว แล้วทุกๆคนในเมืองเองก็ตัดสินใจจะให้กำลังใจวิวเช่นกัน ถึงแม้เสียงเชียร์เหล่านี้จะมีแค่ในช่วงเวลานี้เท่านั้น แต่มันก็ทำให้วิวมีแรงฮึดสู้ขึ้นมาอีกขั้น บทสรุปของศึกนั้น ตัววิวที่อยู่ในสภาพ Limit Off ได้ดาบเวทจากเอลฟี่ และได้กำลังใจจากทุกคน ก็ได้เอาชนะดีเวนเด้และปกป้องเมืองเอาไว้ได้สำเร็จ หลังจากนั้นลีอาน่าจะมีบทบาทเด่นอีกครั้ง ก็คือตอนขึ้นหอคอย หลังเหตุการณ์ศึกชิงนายของเซโอและเอลฟี่ ตัววิวได้มาเข้ากลุ่มอำนาจสายฟ้า ซึ่งมีลีอาน่าอยู่ด้วย ในการฝึกซ้อมของกลุ่มอำนาจสายฟ้า เนื้อหาการฝึกคือการวิ่งต่อไปเรื่อยๆไม่รู้จบลีอาน่าที่วิ่งมานานและไม่คุ้นชินกับอะไรแบบนี้ได้ล้มลง โดยถ้าถามว่าพี่กิลฟอร์ดที่เป็นครูฝึกของเราเนี่ยเห็นแล้วจะทำยังไง ก็คือด่าชุดใหญ่จัดเต็มพร้อมเอาเท้าเหยียบเรียนานะครับ แถมเรียนาก็ดันไปพูดจาไม่เข้าหูกิลฟอร์ดเรื่องเซโออีกก็เลยโดนเตะแถมไปอีกหนึ่งที พี่วิวพระเอกแสนใจดีของเราเห็นแบบนั้น ก็เลยเสนอตัวไปช่วยโดยการขอวิ่งแทนส่วนของเรียนาแบบหล่อๆกิลฟอร์ดได้ยินแบบนั้นก็จัดให้ตามคำขอ ซึ่งพี่กิลฟอร์ดเนี่ยก็เล่นใช้ให้วิวเนี่ยมันวิ่งต่อไปเรื่อยๆจนทำลายสถิติกันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวเองนั่งชิลที่สำคัญคือวิ่งเสร็จปุ๊บก็ยังโดนเซโอลากไปฝึกต่อ และเซโอยังบอกให้วิวมาซ้อมกับตัวเองทุกคืนอีกต่างหากนะครับ เอฟฟี่ได้ยินก็คงปี๊แตกไปแล้วครับ ทางรุ่นพี่ในกลุ่มอำนาจสายฟ้า ต่างก็ชื่นชมในตัววิวที่เข้ามาวันแรก แต่กลับทำผลงานได้ดีถึงขนาดนี้ กลับกันลีอาน่าที่เข้ามาก่อนวิว และได้ฝึกมาสักพักแล้ว แต่ก็ยังปรับตัวไม่ได้สักที เลยถูกบอกว่าใช้ไม่ได้แทน ในคืนนั้นขณะที่วิวกำลังอาบน้ำอยู่ วิวได้ยินเสียงมาจากห้องน้ำข้างๆ ก็เลยเดินไปหาเพื่อจะขอคำอนุญาตในการใช้ห้องอาบน้ำแต่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าวิวนั้นก็คือลีอาน่าที่กำลังอาบน้ำอยู่นั่นเองครับวิวมันก็ตกใจนี่ห้องน้ำชายนะมาอยู่ที่นี่ได้ไงอะไรเงี้ยแต่ถามไปก็ไม่ได้คำตอบสภาพจิตใจของลีอาน่าในตอนนี้กำลังพังทลายจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว เอาแต่ก่นด่าตัวเองโดยไม่สนใจสิ่งรอบข้าง วิวของเราเห็นแบบนั้นก็เลยรีบวิ่งไปหาผ้าเช็ดตัวมาผูกตัวเอง ก่อนจะโยนอีผือไปคลุมตัวของลีอาน่า ตอนนั้นเองที่ลีอาน่าได้สติก่อนจะรู้ตัวเองว่าตัวเองเหม่อจนเข้าห้องน้ำผิดฝั่ง ไอ้วิวก็ยังแถหน้าด้านๆนะครับว่าตัวเองไม่เห็นอะไรทั้งนั้นลีอาน่ารีบย่อตัวลงด้วยความเขินอาย ส่วนพระเอกแสนดีของเราที่เห็นสาวเป็นทุกข์ก็ได้พูดปลอบใจลีอาน่าและชวนไปคุยต่อกันข้างนอก และทางด้านอัศวินสายฟ้าสุดคูลของเรา ก็ได้คูแตกไปในที่สุด หลังจากอาบน้ำเสร็จวิวก็ได้พาลีอาน่าเข้าห้อง ครับมาพาผู้หญิงเข้าห้องครับร้ายไม่เบานะเราอะทางด้านลีอาน่าก็ยังสติหลุดขอโทษขอโพยวิวยกใหญ่ ก่อนที่เธอจะหลุดพูดถึงท่านย่าของตัวเองขึ้นมา วิวที่ได้ยินแบบนั้นเลยถามไปว่า คุณย่าที่ว่าคือคนสำคัญของเธอเหรอ จนสุดท้ายลีอาน่าก็ได้สงบลงและเล่าเรื่องครอบครัวของตัวเองออกมา ตระกูลโอเวนซาอุสนั้น สืบทอดตระกูลมาจากดัว อัศวินผู้กล้าหาญทุกคนในตระกูลจะมีดวงตาสีเหลืองที่มีสายฟ้าสถิตอยู่ แต่ตัวของลีอาน่ากลับมีดวงตาสีฟ้า ซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ของผู้อ่อนด้อยในตระกูล โอเวนซาอุสถูกเรียกว่าตระกูลอายุสั้น เนื่องจากมักเอาตัวเข้าแลกเพื่อปกป้องสหายร่วมรบ เมื่อ 10 ปีก่อน พี่สาวของลีอาน่าเอง ก็เอาตัวปกป้องสหายร่วมรบจนต้องจากไปลีอาน่าอยากเก่งขึ้นเพื่อทดแทนส่วนของพี่สาว แต่ทางพ่อกับแม่ไม่ได้เชื่อมั่นในตัวลีอาน่า คนที่เชื่อในตัวของลีอาน่ามีแค่คุณย่าเท่านั้น คุณย่ามักจะมาอ่านหนังสือต่างๆให้ลีอาน่าฟัง และหนังสือที่ลีอาน่าชอบที่สุดก็คือปกรณัมเส้นทางอัศวินของรอยเช่ เรื่องราวของอัศวินที่แม้จะอ่อนแอ แต่ก็คอยแสวงหาความรู้ต่อสู้เพื่อพวกพ้องถวายชีวิตให้กับเจ้าหญิงที่รัก และภาพของอัศวินรอยเช่นั้นมีแววตาที่เหมือนกับลีอาน่า คุยไปคุยมาก็วกเข้าเรื่องการฝึก วิวลองแนะนำวิธีการฝึกให้กับลีอาน่าพร้อมกับให้กำลังใจเธอ และพูดชมออกไปว่าดวงตาของเธอน่ะผมชอบนะ สวยเหมือนอัญมณีเลย จนลีอาน่าที่ได้ยินแบบนั้นเขินหน้าแดงออกมา และนั่นก็คือวินาทีที่วิวได้ทำให้มีหญิงมาหลงเพิ่มอีก1 EA ก็สอนมาดีเกินก็งี้แหละนะเอลฟี่วันต่อมาทั้งสองก็ได้มาฝึกซ้อมแม้ด้านการเลี้ยงพลังเวทรีอาน่าจะยังเทียบกับพวกรุ่นพี่ไม่ติดแต่ในช่วงทางตรงเธอก็ได้ใช้การระเบิดพลังในพริบตาจนตามพวกที่เหลือทันพวกรุ่นพี่ต่างตกใจและยอมรับในตัวรีอาน่ากันมากขึ้นทางด้านกิลฟอร์ดเองก็ยิ้มออกมาสลับกลุ่มอำนาจสายฟ้าการใช้พลังเวทให้มีประสิทธิภาพในสถานการณ์ไร้เหตุผลเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้การติดตามเซโอมีแต่ต้องเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นสายฟ้าที่รวดเร็วยิ่งกว่าใครๆเท่านั้นผ่านไป3วันลีอาน่ากับวิลก็ถูกใช้ไปซื้อของแล้วทั้งสองก็ได้พบกับครอยส์ประมุขสภาสูงที่จ้องจะจับวิลไปชำแหละครอยส์เข้ามาตะล่อมวิลเพื่อที่จะจับวิลไปให้ได้ทันใดนั้นเองที่ลีอาน่าได้เอาตัวเข้าขวางไว้ แล้วบอกว่าจะไปฟ้องท่านเซโอขอแค่ปกป้องวิลได้จะเกลียดหรืออะไรเธอก็ไม่สนจนสามารถขับไล่ครอยส์ไปได้สำเร็จและในช่วงต่อไปจะเป็นช่วงสืบหาตัวไส้ศึกที่ขึ้นมาบนหอคอยโดยวิลกับลีอาน่าได้ทำการสืบหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุอุกฉกรรจ์เหตุหนึ่งจนได้พบกับผู้ก่อเหตุเธอคนนั้นมีชื่อว่าเฉดผู้ใช้เวทความมืดและเวทหุ่นเชิดโดยเธอได้ใช้เวทหุ่นเชิดคอยควบคุมเอมม่าในช่วงที่ขึ้นหอคอยมาและวิลกับลีอาน่าก็ได้เปิดฉากสู้กับเฉดในฉากนี้จะเป็นฉากการต่อสู้ประสานของทั้งสองคนวิลได้ประทับเวทของลีอาน่าจนออกมาเป็นดาบเวทสายฟ้าดัวลุสวีสแน่นอนว่าเมื่อสายระยะประชิดความเร็วสูงได้ปลดปล่อยความเร็วเต็มที่ก็สามารถจับกลุ่มเฉดได้อย่างง่ายดายซึ่งทั้งสองคนก็เข้ากันได้ดีจนต่างฝ่ายต่างคิดว่าใจสื่อถึงกันเลยละครับโดยก่อนหน้านี้วิลได้ขอให้ลูไนส์กับโจลัวที่เป็นเพื่อนของจูเลียสนำนักเวทจากบนหอคอยมาล้อมจับคนร้ายด้วยขณะที่คิดว่าจบแล้วนั่นเองเฉดก็ได้เปิดเผยว่าเหล่านักเวทที่ลูไนส์พามาล้วนถูกเฉดควบคุมไว้ตั้งแต่ก่อนพวกวิลขึ้นหอคอยเสียอีกสถานการณ์พลิกกลับเหล่านักเวทที่ถูกควบคุมกระหน่ำโจมตีใส่วิลส่วนวิลก็พยายามปกป้องเอมม่าจนโดนเอมม่าที่ถูกควบคุมโจมตีเข้าอย่างจังจนสลบไปลีอาน่าเห็นแบบนั้นจึงพยายามเข้าไปช่วยวิลแต่ก็ถูกตึงเอาไว้เลยได้แต่พยายามตะโกนปลุกวิลให้ตื่นซึ่งเหตุการณ์หลังจากนี้ก็คือเหตุการณ์ที่วิลมีสภาพเหมือนถูกบางอย่างสิงสู่จนเปิด Full Burst อัดใส่เฉดเต็มข้อนั่นแหละครับส่วนชะตากรรมของเฉดจะเป็นยังไงก็คงต้องรอติดตามตอนต่อไปครับและทั้งหมดที่ผมพูดมานี้ก็คือบทบาททั้งหมดของลีอาน่าตั้งแต่ต้นจนถึงตอนล่าสุดหรือก็คือตอนที่ 45 นั่นเองต่อไปเราจะมาดูข้อมูลต่างๆของตัวลีอาน่ากันบ้างนะครับลีอาน่าโอเวนซาอุสอายุ 16 ปี สูง 158 เซนติเมตรเกิดวันที่ 24 เดือนคาน่าหรือวันที่ 24 เดือนมกราคมตามโลกจริง สิ่งที่ชอบคือปกรณัมเส้นทางอัศวินของรอยเช่กับเครปควีนกาเลตสิ่งที่ไม่ชอบคือตระกูลโอเว่นนอสโดยตระกูลนี้ยังไม่มีการพูดถึงในเนื้อเรื่องหลักเหตุผลที่เลียนาเกลียดตระกูลนี้คงต้องรอกันตอนต่อไปครับส่วนรักแรกของเธอก็คือหัวฟักทองไร้นามซึ่งก็ยังไม่มีการเปิดเผยนะครับว่าหัวฟักทองไร้นามเนี่ยคือใครกันแน่ชั้น dungeon ที่ลึกที่สุดที่เคยลงไปคือชั้น 11 อุปกรณ์สวมใส่คือกระทาเงินสายฟ้าและกริชเมตตาแห่งคำสัญญากริชเมตตาแห่งคำสัญญาเป็นสิ่งที่คนในตระกูลโอเวนซาอุสเก็บติดตัวไว้เสมอและคอยป้อนพลังเวทให้ตั้งแต่เด็กจนโตเพื่อที่สักวันจะต้องสละตนตามคำสาบานของอัศวินตอนภาคสนามบูรณาการหากวิลไม่ลุกขึ้นสู้ลีอาน่าก็กะว่าจะใช้สิ่งนี้ครับต่อมาในด้านความสามารถลีอาน่าเป็นนักเวทที่ถนัดการต่อสู้ระยะประชิดที่หาได้ยากตอนที่ต่อสู้คู่กับวิลที่เป็นสายระยะประชิดเหมือนกันเลยเข้าขากันดีเป็นพิเศษตัวของเธอใช้เวทสายฟ้า และยังมีเวทพันธุ์อย่างโอเวนซีคซึ่งเป็นเวทลับที่ส่งต่อกันมาในตระกูลโอเวนซาอุสอีกด้วย โดยความหมายของเวทพันธุ์คือ เวทลับที่สืบทอดกันมาในแต่ละรุ่นของตระกูลมีชื่อ ในกรณีของคอเลตก็มีเวทพันธุ์เหมือนกันครับ ซึ่งเวทพันธุ์ของคอเลตก็คือลัวซีกทางด้านอุปนิสัยเลียนาเป็นคนที่ดูเย็นชา ภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและเก่งกาจรอบด้านทำให้เธอเหมือนตัวตนที่ไม่อาจเอื้อมถึง แต่จริงๆแล้วเธอเป็นเพียงเด็กผู้หญิงไร้เดียงสาที่คอยดูถูกตัวเองอยู่เสมอ และอยากลบคำสบประมาทที่ได้จากครอบครัว การที่เธอพยายามจนได้ฉายา Miss Perfect สามารถพิสูจน์เรื่องนั้นได้เป็นอย่างดี และถึงเธอจะดูนิ่งดู cool แค่ไหน แต่พอขึ้นหอคอยไปเนี่ยเรียกได้ว่า cool แตกไปหมดแล้วล่ะครับ ยิ่งตอนนี้เธออยู่กลุ่มอำนาจเดียวกับวิลด้วย ก็เป็นไปได้ว่าในอนาคตบทบาทของเธออาจจะเด่นยิ่งขึ้นกว่านี้ก็ได้ครับ และอีกอย่างหนึ่งรีอาน่าเนี่ยเป็นคนที่กินจุมากครับ กินจุถึงขนาดที่วิลเนี่ยมันจะตกใจเลย โดยเธอบอกว่าการต่อสู้ระยะประชิดมันใช้พลังกายหนักมาก ตัวเธอไม่ได้ตะกะแต่อย่างใด แต่ตอนที่ขึ้นหอคอยไปเนี่ยพอเห็นร้านเครปปุ๊บก็คือวิ่งเข้าใส่ จนคอลิตต้องลากตัวกลับมาเลยนะครับ รีอาน่าไม่ได้ตะกะนะครับ ไม่ได้ตะกะจริงๆ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดของ รีอานา โอเวนซาอุส นี่น่าจะเป็นคลิปที่เกิน 10 นาทีคลิปแรกของผมเลยแหละครับ ถ้าถามว่าทำไมคลิปนี้ถึงยาวกว่าคลิปอื่นๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะรีอาน่าเป็นตัวละครที่มีเรื่องให้พูดถึงระดับหนึ่งครับ ไม่จะต่างกับฟินที่ตอนนี้หลายๆอย่างของพี่แกยังเป็นปริศนา แถมบทยังน้อยอีกต่างหาก แต่อีกส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะผมอวย นั่นแหละครับ ถึงเรื่องนี้มันจะล็อกนางเอกอยู่แล้วก็เถอะ แล้วก็ผมมีเรื่องที่ต้องชี้แจงอีกอย่างหนึ่งครับ ในคลิปที่แล้วที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับฟิน ตอนนาทีที่ 6 วินาทีที่ 53 คือตรงจุดนี้ผมลืมบอกไปว่าไม่ใช่คนเดียวกันนะครับ ถึงจะเป็น Easter egg และทั้งสองมีบทบาทในเรื่องดามาจิจริง แต่อาจารย์คงเอาแค่ character มาใส่เฉยๆ เป็นคนที่แค่ชื่อและหน้าเหมือนกันเป๊ะเท่านั้นเองครับฟิลวิสในดามาจิเขาไปสบายแล้ว ส่วน setting ของ2โลกนี้ก็ต่างกันมากจนมองเป็นโลกเดียวกันยากยกเว้นอาจารย์เขาจะเล่นมุกแบบ Fire Force นะฮะ แต่ก็นั่นแหละครับ ถ้าอาจารย์จะเล่นเรื่องโลกคู่ขนานหรืออะไรก็อีกเรื่องหนึ่งแต่สำหรับตอนนี้ถ้าเจออะไรเกี่ยวกับดันมาจิในวิสตอเรีย ก็ขอให้คิดว่าเป็น Easter egg เฉยๆไปก่อนนะครับ หากใครเข้าใจผิดว่าเป็นโลกเดียวกันแน่ๆไปแล้ว ต้องขออภัยที่อธิบายไม่ชัดเจนด้วยครับ ส่วนในคลิปถ้ามีข้อติเตือนอะไร ก็เชิญคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม